สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท โดยตอนนี้เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดของโครงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หรือว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้มีการออกมาแถลงอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วสำหรับเงินดิจิตอลซึ่งจะได้ใช้กันแน่นอนปลายปีนี้นะคะ นั่นก็คือถ้าหากว่าใครที่มีครบ สาม ข้อนี้ รับรองว่าได้สิทธิ์ใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทในช่วงธันวาคมนี้แน่นอนค่ะสำหรับคนที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินดิจิตอลนะคะ หนึ่งเลยก็จะต้องมีอายุครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ ซึ่งเขาจะตัดณวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าห้าหนึ่งใครที่เกิดก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะได้ใช้เงินดิจิตอลทุกคนแน่นอน ถ้าหากใครเกิด สิบหก กันยายน สองห้าห้าหนึ่ง เป็นต้นไป อันนี้ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเลยนะคะ ถูกตัดสิทธิ์แน่นอน และสำหรับกลุ่มที่สองนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์แน่นอนนั่นก็คือมีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาท โดยเขาจะนับณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ถ้าหากว่าใครมีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาทก็ถูกตัดสิทธิ์ แต่ถ้าหากว่าในระหว่างนั้น ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยเราเพิ่งมีเงินเกิน ห้าแสน แต่ช่วงก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เรายังมีเงินไม่ถึง ห้าแสน อันนี้ก็ยังมีสิทธิ์ได้รับอยู่นะคะ ส่วนกลุ่มที่สามที่จะได้รับเงินแน่นอนนั่นก็คือกลุ่มที่มีรายได้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกหก จนถึงธันวาคม สองห้าหกหก ถ้าหากเรามีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน ดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ ซึ่งการลงทะเบียนนะคะ จะมีการลงทะเบียนในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้สำหรับกลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนหรือว่ามีโทรศัพท์มือถือนั่นเองเขาก็จะเปิดให้เราลงทะเบียนได้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งตอนนี้สำหรับแอปพลิเคชันทางรัฐเราสามารถโหลดมาเพื่อยืนยันตัวตนรอไว้ก่อนได้เลยนะคะ พอถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมเมื่อเขาเปิดให้ลงทะเบียน เราก็เข้าไปลงทะเบียนได้เลย ตอนนี้เนี่ยเมื่อเราโหลดแอปมาแล้ว จะยังไม่มีปุ่มที่ว่าให้เราเข้าไปลงทะเบียนนะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้ลิงก์มาว่าลงทะเบียนได้แล้ว อันนี้เป็นลิงก์ปลอมมิจฉาชีพนะคะ ต้องระวังให้ดี เพราะว่าทางภาครัฐจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มแรกที่มีสมาร์ทโฟน นั่นก็คือวันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สิบห้า กันยายนนั่นเอง ส่วนกลุ่มที่สองนะคะ เป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเริ่มลงทะเบียนได้ก็คือวันที่ สิบหก กันยายนเป็นต้นไปคาดว่าจะถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ต้องแจ้งก่อนว่ารายละเอียดอาจจะเยอะนิดนึง เพราะว่าเวลาที่เราเดินทางไปลงทะเบียนเนี่ยจะต้องเดินทางไปด้วยตัวเอง แล้วก็ไปลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้กำหนดว่า จะต้องไปลงทะเบียนกับหน่วยงานไหนเดี๋ยวหลังจากนี้คงจะค่อยๆมีรายละเอียดแจ้งขึ้นมาและสำหรับการใช้เงินดิจิตอลเมื่อเราได้รับสิทธิ์แล้วนะคะคือผ่านการเข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้วกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยเวลาไปใช้สิทธิ์ก็จะต้องมีการสแกนใบหน้าเพราะฉะนั้นอาจจะยุ่งยากกว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสักนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าหากว่าใครมีสมาร์ทโฟนแนะนำให้ลงทะเบียนแบบมีสมาร์ทโฟนจะง่ายกว่านะคะเพราะว่าไม่ยุ่งยากกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วต้องไปลงทะเบียนหนึ่งเลยเราต้องเดินทางไปเองสองเวลาเราจะใช้สิทธิ์เนี่ยเราก็จะต้องมีการสแกนใบหน้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินทางไปด้วยตัวเองทุกครั้งก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยทางภาครัฐก็ได้มีการออกมาเปิดเผยรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนตอนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกกลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็จะเป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษในเรือนจำนั่นเองนะคะก็คือนักโทษในจริงๆเนี่ยไม่สามารถที่จะออกมาใช้สิทธิ์ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดสิทธิ์ทันทีนะคะสองก็จะเป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือว่าถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของทางภาครัฐและสามเป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐสามกลุ่มนี้แน่นอนว่าจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนั่นเองแต่กลุ่มที่สี่นะคะนั่นก็คือกลุ่มของผู้ที่มีอายุยังไม่ถึงสิบหกปีคือบางคนบอกว่าลงลงมั่วๆไปก่อนแต่ตรงนี้เนี่ยเขาใช้ เอ ไอ ในการตรวจสอบซึ่งเขาก็จะตรวจสอบไปทางกรมการปกครองว่าชื่อนี้เนี่ยเกิดวันไหนนะคะตามจริงเลยก็คืออย่างที่บอกเขาจะตัดที่วันที่สิบห้ากันยายนสองห้าห้าหนึ่งนั่นเองส่วนกลุ่มที่สองก็คือเป็นกลุ่มที่เมื่อปีที่แล้วมีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษีเขาก็จะไปตรวจสอบจากกรมสรรพากรถ้าหากว่าเรายื่นแบบภาษีไปเรียบร้อยแล้วรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทถึงแม้ว่าเราจะลงทะเบียนไปได้แต่ก็จะไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการเนื่องจาก เอ ไอ เขาก็จะตรวจสอบนั่นเองนะคะ ส่วนกลุ่มที่หกก็คือถ้าหากว่าใครที่มีรายได้เกิน ห้าแสน บาทก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด กลุ่มนี้ก็จะถูกตัดสิทธิ์เช่นเดียวกันแต่มีหลายๆคนบอกว่าเราเอาเงินออกมาแล้วตอนนี้มีไม่ถึงแล้วได้ไหมก็ขอบอกว่าเขาใช้ เอ ไอ ในการตรวจสอบอาจจะผ่านหรือไม่ผ่านหรืออยากจะลอง ลงทะเบียนไปดูก่อนอันนี้ก็ลองลงทะเบียนดูได้นะคะแต่ว่าตามเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ก็คือถ้าหากว่าเรามีมากกว่า ห้าแสน บาทโดยตัดณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เราก็จะไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัล วอลเล็ต ค่ะซึ่งตรงนี้ก็เป็นหกข้อนะคะสำหรับกลุ่มที่จะถูกตัดสิทธิ์แน่ๆหมดสิทธิ์รับเงินหมื่นแต่ถ้าหากว่าใครที่เข้าเงื่อนไขสามข้อสำคัญที่เขากำหนดไว้คืออายุ สิบหก ปีบริบูรณ์มีรายได้ไม่เกิน แปด แสนสี่หมื่น บาท แล้วก็มีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาท กลุ่มนี้รอรับเงินได้เลยในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ก็คือช่วงปลายปลายปีนี้นั่นเองค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ